สวัสดีครับ วันนี้ celebs คลับขอเสนอ ใบเตย อาร์สยามงานเข้า ขายของแบรนด์เนม มือสองสภาพไม่ตรงปก กลายเป็นประเด็นร้อนแรงอยู่ในขณะนี้สำหรับนักร้องสาวใบเตย อาร์สยาม ได้ทำการไลฟ์ขายกระเป๋าแบรนด์เนมของตัวเอง โดยได้โชว์สินค้าพร้อมด้วยกำหนดราคาไว้เป็นที่เรียบร้อย เรียกว่ามีหลายคนให้ความสนใจในกระเป๋าที่ใบเตยนำมาไลฟ์ขายกันอย่างล้นหลาม แม้ก่อนหน้านี้จะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ออกมาว่า ใบเตยตั้งราคากระเป๋าแบรนด์เนมมือสองราคาเกินจริง แพงกว่าในสินค้าในช็อป แต่ทั้งหมดใบเตยยังไม่ได้ออกมาชี้แจงแต่อย่างใด ล่าสุดใบเตย อาร์สยามงานเข้าอีกรอบ หลังถูกคนอ้างว่าเป็นลูกค้าที่ซื้อกระเป๋าสตางค์หลุยส์วิตตอง เป็นกระเป๋ามือสองจากใบเตย มีการโชว์สลิปการโอนเงิน 13,000 บาทเป็นหลักฐานเข้าบัญชีของน้องชายใบเตย โดยลูกค้าคนดังกล่าวได้โพสต์ข้อความด้วยความผิดหวังอย่างหนัก จากกระเป๋ามือสองที่ซื้อมา เพราะสภาพที่ได้นั้นไม่ตรงปกเลยสักอย่าง ซิปลอกโดยในโพสต์ระบุข้อความไว้ว่า กระเป๋าแม่ใบ 95% ตามที่นางบอก มันแน่นอกมากจ้าแม่จ๋า รุ่นราคาไม่ตรงปกสักอย่าง ไหนก็โป๊ะแตกแล้ว ขอโชว์สินค้านางหน่อยเหอะ ปลออยากจะรีวิวตั้งนานแล้ว แต่กลัวติ่งนาง ทางทีมงาน celebs คลับก็ขอให้ใบเตย อาร์สยามผ่านดราม่านี้ไปได้ไวๆนะครับ สวัสดีครับ